พ่นกันสนิมชัสซีรถ 10 ล้อนะครับคันนี้ก็เอาเข้ามาพ่นที่ MD Clinic สาขาสุราษฎร์ธานีนะครับคันนี้ก็เป็นรถทุกไม้ยางนะครับดูครับอันนี้คือสภาพตอนที่มานะครับก่อนที่จะลงน้ำยานะครับไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกหรือว่ารถเก๋งรถไรก็แล้วแต่นะครับที่ MD Clinic ของเราเราจะสปาช่วงล่างก่อนนะครับไม่ว่ารถใหญ่รถเล็กนะครับผมบอกเลยว่าถ้ารถเราเป็นเล็กนะครับเราก็สมควรพ่นกันสนิมนะครับเพราะว่านะครับการพ่นกันสนิมนะครับเราพ่นเพื่อป้องกันไม่ให้สนิมมันขึ้นรถเรานะครับน่าเห็นไหมนะครับก่อนที่จะลงน้ำยาสปาแบบละเอียดแบบนี้ก่อนนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับใช้เวลาทั้งหมดนะครับเกือบ5วันนะครับว่างที่จะสปาช่วงล่างเสร็จนะครับเพราะว่านะครับรถลูกค้าคันอื่นก็ไล่คันนะครับอันนี้บอกปีก็เลยว่ารอนิดนะครับ5วันจบแน่นอนนะครับดูครับตามยงตามยางแบบนี้ครับเราก็สปาทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับเพราะว่านะครับอยากจะทำมาเลยนะครับอยากใจออกมาดูดีแล้วก็ป้องกันสนิมด้วยนะครับดูครับครับมันเครื่องมันจะระบีอะไรเอาไอเม็ดชาติเลยนะครับเพราะว่านะครับที่ MD Clinic ของเราเรามีน้ำยาดีของแบรนด์ MD Clean คานะครับดูกับชีดปุ๊บออกปั๊บแบบนี้เลยนะครับก่อนลงน้ำยาก็ต้องสปาแบบนี้ก่อนนะครับการที่เราสิ่งสกปรกออกหมดก่อนพ่นน้ำยากันสนิมนะครับมีข้อดีเยอะแยะมากมายครับไม่มีข้อเสียนะครับเพราะว่าเวลาพ่นไปแล้วนะครับน้ำยาจะยึดเกาะได้ดีนะครับได้ประสิทธิภาพดีแน่นอนนะครับและที่สำคัญนะครับเวลาพ่นแล้วนะครับรถจะสวยงามด้วยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นตามจัดส่งจัดสี่ผลนี่ครับเก็บไอแมทชาเลยครับคันนี้นะครับเทมผลอากาโบไอโดริกไอพีก็ด้วยนะครับแต่ว่าก้อนที่จะลงน้ำยาผลกันสนิมนั้นนะครับต้องเคี่ยกระมันจาระบีที่โรยปีก็อัดไว้โอไอหมดกันนะครับคันนี้นะครับมาทำทางวัดซ่องรายกันนะครับมีผลกันสนิมจัดสีนะครับแล้วก็มีสปาทำความสะอาดภายในนะครับภายในนี้นะครับรื้อหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นพรมพื้นพรมร่างกายนะครับบอกเลยนะครับว่า MD Clinic ก็เราครับรับจบหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นนายโยนะครับอันนี้คือหลังจากที่สปาช่วงล่างเสร็จเลยนะครับเราก็มาเช็คนะครับว่าตรงไหนต้องคัดตรงไหนต้องปิดตรงไหนต้องอ้อนะครับเพราะว่านะครับทีนี้นะครับเราจะไม่พ่นดำไปทั้งหมดนะครับตามบาร์โค้ดกล้องปีเจ้าของรถนะครับเราไม่จำเป็นต้องพ่นนะครับดูครับแม้แต่โซแบบนี้ครับมีสนิมเราก็คัดไอเม็ดชาร์จเลยนะครับใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นรถใหญ่รถเล็กหรือว่ารถอะไรก็แล้วแต่นะครับบริการดีทุกระดับประทับใจแน่นอนนะครับดูครับคัดไอเม็ดชาร์จเลยนะครับหลังจากที่คัดเลยนะครับเราก็ใช้น้ำยายุดสนิมให้ด้วยนะครับตรงไหนที่ผิวไม่สวยเราก็ต้องคัดไอผิวสวยก่อนนะครับงานที่ดีมันต้องออกมาจากผิวที่เนี่ยนะครับผมดูครับตามตั้งมันนะครับเป็นรอยขี้จงขี้เสื่อมนะครับเราคัดโอไอเม็ดชาร์จเลยครับเวลาพ่นไปนะครับงานออกมาสวยแน่นอนนะครับมาที่ MD Clinic ของเรานะครับไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับอันนี้หรือพรมเอาไว้สักแล้วใต้พรมอะไรเราก็ทำความสะอาดไอเม็ดชาร์จเลยนะครับดูครับเก็บรายละเอียดไอเม็ดทุกจุดนะครับซี่กันสนิมก็เป็นสูตรอะคริลิกเรซินนะครับใช้ได้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกหรือว่ารถกระบะรถเก๋งพวกนี้นะครับตัวนี้จะเป็นสูตรเองไว้นะครับผ่อนปุ๊บเองปั๊บเองทันทีทันใดครับและที่สำคัญนะครับจะกลบรอยได้ดีมานะครับตอนนี้นะครับ MD Clinic ก็เรามีทั้งหมด3สาขานะครับสาขาสุราษฎร์ธานีแล้วก็
สาขาหาดใหญ่นะครับ และก็อีกสาขานะครับ จะเป็นสาขาที่พระราม 2 จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ สำหรับ FC ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยู่กรุงเทพฯ อยู่ภาคกลางนะครับ อยากจะพ่นกันสนิม อยากจะเคลือบกราฟีน เคลือบแก้วนะครับ สามารถจองคิวได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ แต่ว่าจะได้เริ่มทำเดือนมีนาคมนะครับ ถ้าสาขากรุงเทพฯ นะครับ แต่ว่าสาขาสุราษฎร์กับสาขาหาดใหญ่นะครับ สามารถจองแล้วทำได้เลยนะครับ เดือนนี้เดือนหน้านะครับ แล้วแต่เลยว่าใครสะดวกจะทำตอนไหนนะครับ จองเข้ากันมาได้เลยครับ ที่นี่นะครับ คือศูนย์บริการดูแลรถยนต์นะครับ ผมบอกเลยว่าสุดแน่นอนนะครับ ปีนี้นะครับ เราจะเปิดสาขาให้ครบห้าสาขานะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆ รอติดตามเลยครับว่าเราจะเปิดที่ไหนมั่งนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า MD สุดแน่นอนนะครับ ดูครับ พ่นไปตึ๊บนะครับ จะเห็นความสวยงาม ความฉ่ำ ความดำนะครับ เพื่อนๆ คิดดูว่าสุดไม่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนก็แล้วแต่นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าจะเข้าใช้บริการนะครับ ต้องจองคิวล่วงหน้าเท่านั้นนะครับ ไม่มีการ walk in เข้ามานะครับ เพราะว่าที่นี่นะครับ เราจะทำตามคิว ทำไปทีละขั้นตอนตามระบบเม็ดทุกอย่างนะครับ อันนี้คือหลังจากที่พ่นเสร็จแล้วนะครับ ดูครับ สภาพจะได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครดูคลิปถึงตรงนี้เลยนะครับ เห็นงานที่ MD Clinic แล้วมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้ใต้โพสต์นี้นะครับ ให้กี่คะแนนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับ บางทีอาจจะไม่ได้ตอบเองทั้งหมดนะครับ เพราะว่าน้องแอดมินเขาตอบนะครับผม ดูครับ อันนี้คือพ่นกันสนิมช่วงล่างเสร็จเลยนะครับ ก็มาเก็บรายละเอียดภายในกันต่อแล้วนะครับ รื้อพรมออกไปซักใต้พรมพื้นแบบนี้ เราก็สปาทำความสะอาดให้แมทชาติเลยนะครับ ไม่มีการลักไก่แน่นอนนะครับ เพราะว่าทุกขั้นตอนที่ MD Clinic ของเรานะครับ เรามีตากล้องถ่ายคลิปอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ว่าจะทำแล้วทำให้ไม่ครบนะครับ ครบแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราฝึกอบรมพนักงานมาอย่างดีมากๆ นะครับ ไม่มีนิสัยแบบนี้แน่นอนนะครับ ดูครับ ซักเสร็จแล้วพอแห้งเลยนะครับ ก็นำกลับมาประกอบให้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นประกอบให้เสร็จแมทชาตินะครับ เดี๋ยวเราจะล้างสีนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ประกอบทีนะครับ เราจะเก็บตามซุ้มตามซอกประตูก่อนนะครับ เก็บให้หมดทุกจุดนะครับ ชิ้นส่วนวัสดุอุปกรณ์ภายในทุกชิ้นนะครับ ที่ถอดมาแล้ว เราก็ซักให้หมดเลย ทำความสะอาดหมดเลยครับ
อันนี้คือหลังจากที่สปาทำความสะอาดพื้นรถเสร็จแล้วนะครับ นี่จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเลยตอนเสร็จนะครับ ว่าจะออกมาประมาณไหนนะครับ อันนี้คือตามช่ององช่องแอร์ครับ เก็บรายละเอียดให้หมดทุกจุดนะครับ ทำแล้วต้องเนียบ ทำแล้วต้องสะอาดนะครับ ดูครับ ตามทรงตามซอยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการล้างสีรถนะครับ ล้างสีนี่ก็ล้างให้กับโฟมสาหร่ายครับ ของแบรนด์ MD Clean Car นะครับ กับรถบรรทุก รถ 18 ล้อ 20 ล้อ รถพ่วง หรือว่าไม่พ่วง รถเล็ก รถใหญ่นะครับ ที่ MD Clinic ของเรารับแมทชาติเลยนะครับผม ถ้าใครดูคลิปตรงนี้นะครับ เห็นงานที่ MD Clinic แล้วให้กี่คะแนนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ดูครับ แต่ล้างสีรถนี่ครับ เราจะแถมให้นะครับ ตามดำให้ครับ ล้างให้แมทชาติครับ อันนี้คืองานแถมนะครับ งานแถมยังทำให้ดีขนาดนี้ครับ ทำให้เต็มที่ทุกงานอยู่แล้วครับ ที่นี่นะครับ ไม่มีบกพร่องนะครับ ดูครับ น้ำยาของแบรนด์ MD นะครับ ผมบอกเลยว่าสุดทุกตัวนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาถึงขั้นตอนการเคลือบยางเคลือบพลาสติกนะครับ ตัวนี้จะเป็นสูตรซิลิโคนออยล์ของแบรนด์ MD Clean Car เหมือนกันนะครับ ทุกตัวของแบรนด์ MD สุดแน่นอนนะครับ อันนี้คือหลังจากที่สปาทำความสะอาดเสร็จหมดแล้วนะครับ แล้วก็พ่นกันสนิมชัสซีเสร็จแล้วนะครับ ให้กี่คะแนนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับผม